เบสโบ๊ทย้อนนาทีสมรัก ป่วยเส้นเลือดสมองตีบ ภาวนา อย่าถึงอัมพาต หัวอกคนเป็นลูก อย่างเบสและโบ๊ทต่างตกใจและอดเป็นห่วงไม่ได้ กับอาการป่วยของคุณพ่อสมรักคำสิงห์เกี่ยวกับโรคเส้นเลือดสมองตีบข้างขวาเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ จึงทำให้ไม่มีแรงซีกซ้าย ล่าสุดเบสได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการคุยแซบโชว์ย้อนกลับไปในวันที่เกิดเรื่อง พ่อบอกว่าเขารู้สึกชาบริเวณแขนซ้าย ชาเหมือนเหน็บกิน โทรศัพท์ก็ชาชาตึงๆ แต่ว่าเขาไม่บอกใคร เขาก็ใช้ชีวิตของเขาจนตื่นขึ้นมา วันหนึ่งก็ขยับไม่ได้ไปซีกหนึ่งเลย นาทีนั้นยอมรับร้องไห้หนัก ไม่เคยเห็นพ่อพูดไม่รู้เรื่องขนาดนี้ แล้วปากเบี้ยวด้วยหน้าก็เบี้ยวไปเลย พูดไม่รู้เรื่องเหมือนเด็ก ตอบอะไรไม่ได้เลย ตอนนั้นหนูภาวนาอย่างเดียว อย่าให้ถึงขั้นพิการหรืออัมพาต ขอแค่เข้า ไอ ซี ยู แต่พูดได้เดินได้ปกติ ไม่อยากให้ติดเตียงหรือว่านั่งรถเข็น ไม่ต้องมากายภาพอะไรหนักๆ ขอแค่รับยาแล้วฟื้นเลย และปรากฏว่าเป็นไปตามที่เราคิด เขาได้รับยานอนพัก แล้วกลับมาปกติ แต่ต้องกินยาตลอดชีวิต ถ้าเขาดูอยู่ ก็อยากให้เขาดูเรื่องอาหาร เรื่องออกกำลังกาย มันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆ ด้านโบ๊ทได้เล่าเสริมว่า ตอนนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ น้าน้องสาวแม่บอกว่าโบ๊ทมาดูพ่อหน่อย พ่อหน้าเอียง น้ำลายไหล ผมเลยไปดู แล้วพ่อก็บอกโทรศัพท์พ่ออยู่ไหน เขาทำโทรศัพท์หาย ตอนนั้นก็ช็อกไม่เคยเห็นพ่อเป็นแบบนี้ ถ้าดูอยู่อย่าซนด้วยนะ อยากให้พ่อหาย ให้พ่อพาไปเตะบอลเหมือนเดิม เพราะพ่อชอบชวนผมไปเตะบอลกับพวกเพื่อนเขา ส่วนอาการตอนนี้เบสอัปเดตว่าดีขึ้นแล้ว เพราะกินยามาสองเดือนแล้ว ตอนแรกก็ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย ปลายปีที่แล้วทุกคนเห็นว่ากลับมาปกติเลย ก็คือพูดได้เดินได้ แล้วเขาออกกำลังกายด้วย มันก็เสริมให้ฟื้นตัวเร็ว อย่างไรก็ขอเอาใจช่วยให้พ่อสมรักกลับมาสุขภาพแข็งแรงในเร็ววันนะคะ